โอ้รถเยอะมาก ไปไหนกันบ้างเนี่ย สวรรค์เวียงจันทน์อัตตปือเขาขึ้นรถกันแล้วเหรอ
สี่พัน
รถออกแล้วดีใจ รถมาเต็มเลย เอาเอาใครเฮ้ยแต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะมันหอมข้างนอกอ่ะมันก็ค่อยๆย่างอ่ะ ไม่ได้เป็นแบบที่คิดนะทางดีกว่าที่คิดมาก ว้าวเยอะอะไรเนี่ย รอด้วยเด้อ
ได้ไหม
เขาเปิดแอร์ไว้เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้
สวัสดีตอนเช้าค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินอาหารเช้าสักหน่อยนะคะอยู่ที่โรงแรมแสงอรุณ
สบายดี
จานเล็กคร่าวๆนะคะพอเป็นแนวทางเนาะ โรงแรมแสงอรุณโอปอจองมารวมแบตแล้วประมาณไม่ถึงเจ็ดร้อยอ่ะรวมแบตแล้วรวมอาหารเช้าแล้วกินข้าวสักนิดหน่อยแล้วก็หารถไปที่หลักแปดนะคะแล้วก็ไปต่อดอนเดดกันเดี๋ยวเราลุ้นว่าโอปอจะไปทันรถหรือเปล่าเพราะว่ามันสายแล้วอ่ะ ข้าวต้ม เป็นสลัด ต้มขนมปังไม่รู้ ชิมให้ดูสักเล็กน้อยนะครับแปลกใจมากเลยว่านี่คืออะไรเป็นเหมือนเส้นใหญ่ม้วนๆอ่ะ อืมเป็นผัด รสชาติคล้ายๆเส้นใหญ่เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ อืมอร่อย ชิมข้าวผัด อืม ข้าวเหนียว รสชาติ ใช้ได้นะคะเอาพอกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาเสื้อผ้ากันนะคะ ขอบใจหลายๆสาวๆทำแผ่นอะไรอ่ะ เฮ้ย ทำกันอย่างนี้เลยเหรอ โอ้เต็มเลยอ่ะ โอ้เยอะแยะเลยอ่ะ เส้นอะไรเนาะใครรู้คอมเมนต์บอกโอปอหน่อยนะคะ อยู่ตรงนู้นร้านซักรีดที่โอปอเอาไปซักไว้ ถึงแล้วร้าน
มาดาม
มาดาม
ซักอบรีด
มาดามซักอบรีด โอปอของโอปอ หนึ่งจุดห้ากิโลอ่ะสิบห้าพันกีบเรทก็ประมาณนี้นะคะบอกพอเป็นแนวทางนะคะเผื่อใครอยากใช้บริการเนาะ หอม หอม ร้านซักรีดที่อยู่ใกล้ๆกับร้านมิสน้อยที่โอปอชอบมาเช่ารถใกล้ๆกัน ใครตามรอยมาก็โอปออยู่แค่โซนนี้แหละสะดวกอะสะดวกทุกอย่าง
ใช่
รถเรามาคืนแล้ว ได้รถแล้วนี่ได้พี่คนใจดีเขาลดราคาให้ เที่ยว
มีหลายหลาย
การเดินทางก็จะมีรถนักท่องเที่ยวเข้าไปกันอ่ะประมาณ โอ้น่ารักแต่ ก็ถึงไหนละ <laughs> เห็นสาวๆลืม
แบบรถรถนักท่องเที่ยว
เออรวมเรือก็มีนะคะประมาณเจ็ดสิบพันอะไรประมาณนี้แหละ
มีเจ็ดสิบพัน ถึงดอนเดดเลย
บางเจ้าเนี่ยก็จะรวมค่าตั๋วเรือไปเลยแต่ว่า โอปออยากลองนั่งแบบวิถีชาวบ้านจริงๆอ่ะแบบว่า แบบ ไงง่องอ่ะแบบอยากอยากไปอย่างนั้นอ่ะแบบมันท้าทายเนาะแล้วก็ได้สัมผัสวิถีชีวิตจริงๆของเขาว่าเวลาเขานั่งรถนี่เขารู้สึกยังไงนะรอติดตามชมนะคะว่าโอปอจะได้ไปรถรอบไหนเนาะเพราะว่าไม่มีการจองไม่มีอะไรเลยไปดูเอาดาบหน้าเลยไปลุ้นเอานะคะ จะถึงแล้วอ๋อไม่ใช่ถึงแล้ว <laughs> ถึงแล้วค่ะ น่าจะตรงนี้แหละโอ้รถเยอะมาก ไปไหนกันบ้างเนี่ย ท่าแตงปากซองปากเซ เซกอง อัตตปือ สวรรณเขตเวียงจันทน์ ปากเซนากระสัง โอ้เป็นบขสใหญ่นะใหญ่มากข้างหลังน่าจะมีอีก โอ้โห สบายดี
แม่นนากระสังครับอ่ะนากระสัง
โอเค thank you ยังโมงค่ะ
โอ้คันนี้เลยตัวนี้
สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมง
จะจะกี่ค่ะ
สี่พัน
คนละสี่สิบพันถึงนากระสังเลยเนาะ แม่แม่ โอเคขอบใจเด้อ
นั่นนะ โดนบ่จังหอดใส่เวลา
แค่
ประมาณจักชั่วโมง สามชั่วโมงเนาะ
สามชั่วโมงโอเค
ไปฮอดพุ่นน่ะสิมีเรือข้ามไปทางดอนเดดอยู่บ่
มีมีหลายหลาย โอเคไป
เนาะ โอเค อยากมานั่งแบบบ้านเฮาเลยแหละสัมผัสบรรยากาศแบบนี้
อยากเข้าใจหลาย
เอาใจรายได้เด้อ
เดี๋ยวเรากลับมาเก็บภาพใหม่ไปซื้อบัตรเติมเงินนิดนึงโอ้ยเดี๋ยวเครื่องขึ้นรถทีแล้วโอ้ใหญ่นะเนี่ย นึกว่าเล็กๆไปเวียงจันทร์สวรรณเขตมีหมดเลย รักเงาเน็ตสาวปอหมดละเด้อ
<laughs> นี่แหละ
เรามาดูว่ามีไปไหนบ้างอันนี้ไป อะไรสวรรค์
เวียงจันทน์
เวียงจันทร์อัตตปือ สารวันสารวันเมืองใหม่ ทางนู้นเป็นปากเซดอนโขง มีเยอะมีมีรถไปเยอะมากเดี๋ยวเขาขึ้นรถกันแล้วเดี๋ยว
เกือบทุกที่เลย ไปนั่งรอเลย
แล้ว
นั่งฟังร่มก่อนนู่นแถวนู่น
มีลูก
แล้วไปฝั่งไหนมันแดดเนาะ
ฟังนี่นะ
ไปนากระสังกัน
แม่นหน้ากระสัง
ไปผู้เบาเนาะ อยู่นากระสังเลยบ่
น่ากระสัง
ไป
แม่นแล้วอยู่หน้ากระสังเพ่งดีนี่แล้วบ้านติดกัน
อ๋อ
ไปไปเที่ยว
ไปไปเที่ยว
แมน
<laughs> ระหว่างรอ รถออกเหลืออีกประมาณ ครึ่งชั่วโมงรถจะออกเนาะปอเคยเห็นระหว่างทางไปเขาจะมีไก่ย่างที่เขาจะมาลุมขายข้างทางอ่ะอยากลองกินนี่กินอาหารเช้ามาแบบเผื่อท้องรอไปกินปิ้งไก่เลยนะไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่า แล้วก็มีคนมาขายของตลอดอะนั่งตรงนี้ไม่ต้องลงไปเลย มีของกินตลอดเลย รถออกแล้วดีใจตื่นเต้นมากครั้งแรกที่ปอนั่งรถแบบนี้นะคะแล้วก็คือตอนแรกเหมือนคนจะไม่เยอะใช่ไหมมีคนเต็มละ
เมื่อมาเมื่อมา โว้ เมื่อคำแท้
ได้คนเพิ่มอีกแล้ว ลูกสาวกับแม่ มีคนลง มีคนลง
ลองลงคนหนึ่ง
แล้วไอ้ลงไปแล้วหนึ่งคนข้างหน้าอาจจะมีคนขึ้นอีก เห็นปะ มาเต็มเลยโอ
บ่ก้ระดามาซอยนี่ดูอ่ะ
อันนี้เอิญบ้านนี่ยังค่ะ
ฮะบ้านหวยไม่สร้างนะ
บ้าน หัวไม้ซัง
โดยโดยเอาบ่กระดามนี่นะบ่แม่บ่
หัวไม้ซัง บ้านหัวไม้ซัง
เอาซอยในกระดามดูอ่ะซอยในมัดหนึงอ่ะบ่ปีงก
ปิ้งนกบ่
โอ้หลายแถวปิ่งนก
บ่นะเออเอาบ่เอากระดามที่นั่งซอยในน่ะ
ไปจังไหนนี่ สิบพันนกเอียง
ลูกกระจี๊บพอเด้นกคือ
โอ้ สาวห้าไก่ เอาไว้
เอามาไม้หนึ่งเนี่ยไก่มาไม้หนึ่ง
เอาอะไร
น้ำไก่โต
เอาเอาทางไหนเอา
โอ้ใหญ่เหรอยาย
ใหญ่แก่ หาเก้าน้อยอ่ะ
ใหญ่เหรอ
โอ้
น้ำไก่บ้านให้น้อยอ่ะเจ้าหา
เอาเอาใคร เอาไหน เอาไหน
มายาย มายายเป็นคนเนาะ
เอาข่าวปะ เอาสนุกมากเลย เอาสองโอเค อ่ะเดี๋ยวเด้อยายเด้อเดี๋ยวเด้อ
ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ
ของยายค่าเข่าก่อน ของยายสามห้าพันเนาะ
ห้าสิบพันเลยไปหา
โอ้ ไม้ใหญ่มากจะกินยังไงหมด
กินเย็นๆอ่ะ
สองไม่หาพัน
สองไม้ห้าพันเอามาสองไม้กันเลย
น่ากินเนาะ
อืม
นั่งมากินบ่ขลามดูสุซอยในมัดหนึ่งนะ
กล้วยน่ากิน ห้าพัน ได้แล้วครับได้แล้ว
อ่าพันเนาะโอ้
ใจอะไร
ซอยนี้จังมัด
ป้าด
ใช่ไหม
ไม้เล็กอยู่นี่
สองไม้ห้าพัน
ไม้อย่างใหญ่
ไม้ละสิบบาท
ไม้ละสิบบาทเอง ดูดิ
น้ำกับ
มันใหญ่มากเลยนะแล้วมันน่ากินด้วยน่ากินนะเขาใส่อะไรไม่รู้อ่ะดูดิเนี่ยเขาใส่
มะพร้าว
มะพร้าวโอ้น่ากินเนาะ
ผมไม่หมดแล้วนะ
ไปเที่ยวกันนะ
ไม้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบห้าพันมันใหญ่เกินจะกินยังไงวะเนี่ย เอาเอาเอาน่องดีกว่า
กินแบบง่ายกินง่าย
เอ๊ะอยากกินตรงน่องเป็นไก่อะไรเนาะลืมถาม กินเบิ้ง
แซ่บป่ะข้างหลังแซ่บป่ะ
แซ่บบ่
แซ่บป่ะนะ
ไก่บ้าน ไก่บ้าน
ไก่บ้าน
ไก่พัน
อ๋อไก่บ้าน
โอ้บ่ฮู้ว่ามีไก่บ้านเนาะอยากกินไก่บ้าน
นี่แต่ว่าอร่อยมากเลยอ่ะ มันหอมข้างนอกอ่ะมันก็ค่อยๆย่างอ่ะ ย้ายรถจากคันนู้นมาคันนี้นะคะคันนี้เขาจะเอาของลงนะ
ปุ๋ย
เอาปุ๋ยลงคันนี้เล็กกว่าคันนู้น
เล็กมันเล็ก
เหลืออีกประมาณ ไม่ถึงสามสิบกิโลจะถึงแล้วโอปอดูใน Google Map ตลาดสามแยกบ้านใหญ่ขี้นาค ใกล้ละใกล้ละ ประมาณยี่สิบเริ่มอะไรแล้วไม่เห็นมีฝุ่นเลย ตอนแรกโอปอคิดว่าแบบมันจะเป็นแบบเป็นดินตลอดทั้งทางไม่ใช่เป็นทางถนนลาดยางตลอดเลย แล้วก็เดินทางไม่ได้ลำบากเลยแบบทางทางก็ดีอ่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นแบบที่คิดนะทางดีกว่าที่คิดมาก
สวัสดีสวัสดีเจอกันเจอกัน
บ๊ายบายเด้อ
บาย
ตามไปใช่เด็ดไปดอนเดดค่ะดอนเดด ก่อน แม่ไปใส่ค่ะ กันคือกันเนาะ ไปดอนเดด
ยายไปใส่ยาย
เออนุ่งทั้งขากันเหรอ ไปบ่
ไปไปเลยง่ายดี
เอาเถอะ
คนละห้าพันเองไปเถอะ ตรงนี้เขาว่าเนี่ยค่ะเนี่ย
อันนี้หน้ากระสัง
หน้ากระสังเหรอเป็นตลาดสิค่ะเนี่ย
เออ ตลาดหน้ากระสัง แกก็ที่บังคลาม ใกล้
ก็คือให้ยังเป็นตะแดดเด้อบ่
พอสอบเพลงไปได้ยัง
ยังก็ไปค่ะ ที่จอดรถฝากรถก็มี ที่ฝากรถก็มีก็ค่ะ
ไปเลยครับนะ
ครั้งแรก ตลาดเช้าอยู่อยู่หมองใดค่ะตลาดเช้า
อยู่อยู่บอลมาเอาล่องนั่นแหละ
อ๋อตลาด
อยู่รถกับอยู่หันแหละ
อู้ โอ้เรือหลายเนาะ
เออหลาย ไอ้เขาบอกฝรั่งหลาย
อ่า
เรียกบอกคนไทยกันเนี่ยเขามาจากประเทศ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยตูดตูด ว้าว เรือมันหลายแท้ โอ้
หาสื่อตัวมัน
นี่ป่ะตรงนี้เลยเนาะ
นี่เนาะ
ว่าจะมีบ้าน
เรียบร้อยไปสิโทรหาดอกค่ะ ได้หลายๆเด้อ
ขอเข้าไปซื้อที่เราเนี่ย
ตัว ดอนเดดสามสิบพัน ไหม โอ้ นึกว่าจะมีแบบลำสองลำแบบเป็นแค่ท่าเรืออันเดียวอ่ะ ไม่ใช่นะ เรือเยอะมาก ตอนเช้าน้ำมันจะขึ้นไหมเนี่ย นักท่องเที่ยวเยอะมากดูเดี๋ยวเขาจะไม่รอเรานะ <laughs> รอด้วยเด้อ เอออยากไปนั่งเรือแล้วก็หาปลาแม่ เดี๋ยวจะลองหาดู เดี๋ยวรอชมนะคะเราจะได้ไปหาปลา ขอตรงนี้หน่อย
ตรงไหนก็ได้
นักท่องเที่ยวเยอะ คนหลายเนาะ หลายยังสี่ทุกวันบอก
บอ
โอ้
ได้ไหม พอจะคว่ำ
เป็นไงล่ะ
ลงไป
ท้าทายดีมาก
เฮ้ยกดกระเป๋าลงก่อนพี่จะหิ้วให้
โยกเยกเอ้ย เอามาไหม โอ้ ไปไปเองสิเนาะ คือเก่งเลย โอ้โห คือเก่งแต่ โอ้สวยมากอ่ะ โอ้
จากไหนนี่
มาจากไหนมาจากไหนว้ายอย่าเลีย นั่งลง
เอามาจากไหน
จ่ายจ่ายตัวป่ะเราอ่ะ ฮะ จ่ายตังค์หรือยัง น่ารักมากเลย ทำไมนั่งมันรู้จักกันเลยใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมองกล้อง นี่มองกล้องนี้ สาวผู้สาวสาวแซงว่ะ
สาวประจำเรือหรือเปล่า โอ้สาวๆไปถึงนู่นแล้ว บ้านเขาอยู่ทางนู้นหรือเปล่าดูดิ มีหลังคาอยู่นะ
มันต้องขี่อ้อมเลย
สาวๆที่นี่เก่งมากเลยนะ เอาเรือไปเองด้วย โอ้เย็นอ่ะ เย็นมากเลยอ่ะ
ตรงนี้มันเปิดโล่งเนาะ
ไม่มันมีต้นไม้อยู่ตรงนี้อากาศมันเย็น เย็นมาก สดชื่น
เฮ้ยกินได้
อะไรอะไร อ๋อ เดี๋ยวนะขอล็อกกระเป๋ากัน เดินไปโรงแรมเลยปอจองโรงแรม Paradise River View Resort เอาไว้ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก บาท รวม แวต แล้วผ่าน Agoda โอปอว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวเราเดินหาเอาแล้วก็จะได้ชมบรรยากาศ สองข้างทางไปด้วยว่า มีอะไรขายแล้วก็มีอะไรบ้าง มีที่พักยังไง มีร้านแลกเงินโดนเดทนี่ไงป้าย โอปอจะต้องเปิด Google Map ไปแล้วคิดว่า น่าจะเป็นทางนี้แหละ เดี๋ยวเราเดินตรงไปก่อน เพราะว่าที่พักก็อยู่ริมน้ำ Paradise River View Resort โอปอจองมาเป็นริมน้ำนะ แต่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้ริมน้ำหรือเปล่า อ๋อ ตรงไปนี่เจ็ดสิบเมตรถึงแล้ว <laughs> จะเปิดแมปทำไม แลกเงิน
มีทัวร์มี
โอ้ อันนี้มีทัวร์ มี มีทัวร์ มีรถทัวร์ มี airport อ๋อโอเคเอ่อ
ครับบุ๊กไว้
book booking
โอโกด้ามา
thank you เดินเลยเดิน
จะมาหอดจนโชค
ว้าว บรรยากาศ
อืม
สุดยอด
เอานั่งพักก่อนใช่ไหม
โอเค นั่งเลย มีร้านอาหารเป็นของเขาด้วย แล้วก็ราคานี้โอปอจองมาคือรวมอาหารเช้าด้วย
อืม
ว้าว บรรยากาศที่ชอบเลย ว้าว เซตกน้ำเลยเนี่ย อู้ ตอนเช้าบรรยากาศน่าจะดีมาก
อืม
โอ้ อันนี้ก็
เจ้า นี่ตอนน้ำเดือนสิบน้ำมันขึ้นเต็มเลย
โอ
อืม
ดินมันฉลาลง
้
อันนี้เฮ็ดเฮ็ดกันน้ำเนาะ
น้ำเต็มนี่เลยบอก
แม่น
ป้า
เขาเมื่อยได้ละ
ค่อยๆเด้อค่อยๆนี่เด้อขอโทษน้ำเด้อค่อยๆไปค่อยๆ
ว่าเป็นอย่าง
ครับ
มานี่เด้อ แค่นั้นมันก็แล้วแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอีกหรอกเนาะตอนแล้วแล้วคือสิงามงามเนาะ โอ้ เขาเปิดแอร์ไว้เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้
เดี๋ยวระวังกระเป๋าก่อนเด้อ นี่คลาสสิกมากชอบ โปรเซสนี้เขาทำเป็นเซตสวยๆเนาะเป็นชุดกาแฟนี่สองชุดเออมีชา มีกาแฟเนาะพัดลมทีวี มีตู้เซฟอันเล็กๆที่ยกออกไม่ได้ อู้ sorry ห้องน้ำสะอาด อู้สะอาดมากอ่ะนี่ก็ เป็นชุดเป็นเซตใส่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะชอบอ่ะ เก๋อ่ะ ที่ดูดอากาศเครื่องทำน้ำอุ่น โอเค ชักโครกโอเคสะอาด สะอาดมาก ถือว่าโอเคแล้วนะคะโอปออาจจะไปเช่ารถแล้วก็ขับรถรอบเกาะอะไรอย่างเงี้ยสักรอบข้ามไปดอนคอนแล้วก็ไปน้ำตกพีพีขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขึ้นแพ้นี่มาดิ
เออ
อ๋อ
หาเกือบไม่ถึง
นะ
วันนี้เราอาบน้ำโขงกันเถอะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีหมู่บ้านแบบนี้อยู่บนเกาะดอนเดดเนาะน่าจะเป็นยุ้งข้าวเนาะนี่เนาะอยากได้เนี้ย
แต่ว่าผูกจองเนี่ยอย่ามันตก
เดี๋ยวจะกลับมาอีก โอ
โอ้้ไปอย่างค่ะแม่
ปลาเพียปลาเคิงปลาเคิง
ตัวใหญ่เนาะ ไปหาอะไรกินกันก่อนค่ะอันนี้เขาเอิญนี่อย่างค่ะนี่
สมูซา
คล้ายๆกลิ่นแกงกะหรี่อ่ะ
อืม
อร่อยอร่อย ชิวๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยจัดเต็มเนาะลาบปลาเคิง
เพิง
อืมอืมหนังมันหนึบๆ